วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายแผน วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดการอบรม เรื่องทำดีทำง่ายให้เลือดภาค สาม ในโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์ สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสุภาณีเกวลิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ และนางนุรนาถ วิวัฒน์หิรัญ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล เครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมเป็นเกียรติ การอบรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องจุมพจน์ชั้น เก้า อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้นเพื่อสร้างเสริมคุณธรรม ส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนที่เป็นนักเรียน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และพาณิชยการ มีจิตอาสา มีความเสียสละ รู้จักการเป็นผู้ให้ และมุ่งมั่นในการทำความดี โดยเริ่มต้นจากการบริจาคโลหิต และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในสถานศึกษาพร้อมมุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาเป็นจุดศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตของชุมชนด้วย นอกจากนี้ยังมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องโลหิตและการบริจาคโลหิตจากสื่อวิดีทัศน์ นิทรรศการ และผลิตภัณฑ์โลหิต ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น และระดมความคิดเพื่อส่งเสริมการบริจาคโลหิตในสถานศึกษาด้วย กิติจันชาติถ่ายภาพชลิตากิติพัฒน์ข่าว